โอ้ยลูกไก่น่าสงสารมาก เมื่อคืนไม่รู้มีตัวอะไรมากัดแม่มัน แม่มันเฝ้าลูกมันนะคะ แม่มันก็ถูกกัดขาเลือดเต็มเลย เดี๋ยวเราจะมาช่วยมันกัน ไม่แลนก็หนูใหญ่หนูยักษ์ มันชอบกินลูกไก่กินไข่ ไหนแผลอยู่ไหน โอ้ ดูไม่รู้ตัวอะไรกัดเนี่ย โอ้ยแผลลึกมากถึงกระดูกเลยนะคะ อืม น่าสงสารแม่ไก่ ปกป้องลูก จนตัวไม่ตาย เราจะต้องหาย พี่ให้กินยาไปแล้ว ยาแก้อักเสบ ยาพิเศษ นี่ เราใส่แผลให้มัน ยาโลไมซิน ขอโปรโมทหน่อยนะ ยาวิเศษ ยาเทวดา ช่วยสรรพสัตว์ได้ แล้วเราจะไปขังมันไว้นะคะ ขังไว้กับลูก โอ้อย่าร้อง มันจะเข้ายังไงต้น เอาเข้าไป เออ ใส่อาหารไว้แล้วเหรอ ยายทำอะไรยาย
เก็บดอกฟ้า
คุณแม่นะคะ เก็บดอกหมากลิ้นไหม หมากลิ้นฟ้านะคะ นี่ ไงสวยไหมคะ นี่นึ่งกับน้ำพริกหรือว่าลวกต้มกับน้ำพริก อืม ใบตองจาน อืม เวลาออกดอกนะคะ สีส้มทั้งต้นเลยสวยมาก นี่หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้ากำลังเป็นลูก แม่มันยังไม่ทันได้ฟักเลยนะคะ เราจะห่อมันไว้ไม่ดูสิมันจะฟักลูกออกมาได้ไหม แม่มันบาดเจ็บแล้วมันทำไม่ได้แล้วนะคะ เราจะลองดู ให้ความอบอุ่นมันว่ามันจะ มันจะรอดหรือมันจะตาย ปิดเลย